พี่ ในนี้มีใครเป็น เอช อาร์ มั่ง หอมนะกลิ่นเนี้ย สีม่วงอะหอมมากเลยอะ จริงๆมีสีชมพูด้วยนะแต่อยู่นู่น พี่ถูกเสมอครับใช่ปะ เนี่ยเรามัน เรามันเลิศ ชอบทาครีม ครีมอันนี้หอมมากเลยนะ เมื่อเมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนแบบไม่กล้าใช้เลยนะครีมของเภสัชอะ เพราะว่าแบบความเชื่อที่ว่าทาแล้วขนจะขึ้นแบบขนแขนอะไรอย่างเงี้ยจะขึ้น แต่เดี๋ยวเนี้ยทา ทาแม่งทุกครีมอะ โอ้หอมหอมมาก อันนี้แบบว่าขาวขึ้นนะเนี่ย อืมขาวขึ้นนะเนี่ย สีพอๆกับอยู่ในฟิลเตอร์แหละแต่ว่า drop ลงมาหน่อย ขาวขึ้นนะเพราะว่าใช้สบู่ของ ของอิงออนอะเป็นสบู่มะขามอะสบู่ก้อนอะ ขาวขึ้น เมื่อก่อนอะดำมากดำแบบ ดำเลยอะผิวแทน แทนแบบแทนไม่สวยอะเออแทนไม่สวยเลยแทนแบบ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนาะแบบสกปรกเลยอะเป็นเด็กสกปรกเลย เอ่ยก็งามคักเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเอ่ยสิงามกว่านี้อยู่ล่ะ ถามเบิ่งเลย มึงไปนอนไหนมึงก็ไปไปอย่ามายุ่งกับกูไป อืม เนี่ยพี่ก็แบบ ขนาดแบบว่าอันนี้คือแบบดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ยังแบบ กูต้องอะไรกูต้องเข้าคลินิกจริงๆแล้วอะแบบพี่รู้สึกว่า น่ารักจังขอบคุณค่ะพี่อะรู้สึกว่าพอพี่เริ่มโตอะอายุพี่เริ่มเยอะอะ การใช้ครีมมันไม่เป็นผลแล้วอะกูต้องเข้าคลินิกเลยอะแม่งเจาะจงให้กูใช้ทาครีมไปเรื่อยๆกิน เอาอาหารเสริมแล้วก็เข้าคลินิกกูแม่งเลียวเข้าคลินิกเลยอะ ใจเมียวเมียว เนี่ยมันนอนทับเสื้อผ้าพี่อีกแล้ว โอ๊ย ไอห่าที่มีที่นอนตั้งเยอะตั้งแยะนอนทับเสื้อผ้า นี่ดูนี่นอน หายแท้ ล่าเอื้อยสิบอกว่าหม้องนอนน่ะมีบ่อึด มันเลือกที่สินอนทับเสื้อผ้าเอื้อย อีหลี เสื้อผ้าเอื้อยอยู่หม้องใดมันนอนเบิด ขนาดอยู่ในตะกร้ามันก็นอน อยู่ในกล่องมันก็นอน สิมาบอกว่ามันหิวข้าวหรือเปล่า มันหิวน้ำหรือเปล่า บ่แม่น มันบ่ได้หิว เอื้อยเพิ่งเทให้มันกิน แปลไทยหน่อยครับ พูดไปหลายคำเลยอะ แปลไม่แปลไม่ได้แล้วอะ คือแมวแมวพี่อะ แบบว่าชอบนอนแบบว่าบนผ้าพี่อะไรเงี้ย พวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าพี่อยู่ตรงไหนอะมันก็จะนอนตรงนั้น ทั้งๆที่พื้นที่นอนในห้องอะมีเป็นร้อยเป็นพัน ไม่นอน เลือกที่จะนอนบนเสื้อผ้าพี่ มันมักหรือเปล่า นอนจั่งซั้นหรือเปล่า รู้มันมักนอนแบบนี้ แต่ว่าขนขนแมวมันติดเสื้อผ้าเอื้อย เข้าใจบ่ เวลาแบบว่า สมมุติว่าเอื้อยใส่ใส่เสื้อผ้าจั่งซี้ เวลาเอื้อยล้างมือเสร็จจั่งซี้ เอื้อยมาจับเสื้อเอื้อยปึ๊บ ขนแมวติดออกมาแล้ว แล้วเวลาซักผ้า ถ้าแบบว่ามีการแบบว่าอบแห้งอิหยังจั่งซี้ ขนแม่งเป็นก้อนก้อนติดตามเสื้อผ้าเต็มอะ เอื้อยบอกเลย แบบโคตรน่าโมโหอะ โคตรสูนอะ แล้วแบบพวกผ้าปูที่นอนอิหยังจั่งซี้ พวกผ้าห่มจั่งซี้ เวลาไปซักแล้วแบบไปอบแห้งจั่งซี้ เต็มอยู่ขนแมวเป็นก้อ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 นติดอยู่น่ะ เป็นนำอาหารติขนคือร่วง บ่ บ่ได้เป็นนำอาหาร มันหลายสาเหตุ บ่ ก็ฟีลว่ามันเป็นแมวขนยาวอยู่แล้ว มันร่วงอยู่แล้ว ขนแมวมันร่วงอยู่แล้ว อีหลี ขนสั้นขนยาวมันก็ร่วง เนี่ย มันไปกินข้าวแล้ว ผมซักเสื้อผ้าเก่งนะ พี่ก็ซักเก่งเหมือนกัน <laughs> พี่ก็ซักเก่งเหมือนกัน กูโสดด้วยความสามารถจริงๆ กูเรียกหัวโอ้ยห่วง ความสามารถเหลือล้น จริง อะไรที่แบบเนี่ยคือเหลือล้นมากกูบอกเลย จากคนที่แบบปฏิเสธใครไม่เป็นอ่ะบูนี่ up level แบบก้าวกระโดดมากกูบอกเลยกูปฏิเสธหมด เนี่ยมันอยากกินข้าวเนาะเว้ยมันก็ไปกินมันก็เดินไปกินได้แต่มันเลือกที่จะแบบว่ากวนส้นตีนกู มันเลยไม่มันเลยแบบโดนกูด่า พอมันโดนกูด่าเสร็จปุ๊บมันก็เดินไปกินข้าว สามารถทำให้เขากลับมาได้ไหมครับ <laughs> ไม่ได้ เอ้ยสิให้ละนี่